พระวาจาประจำวันพฤหัสบดีที่ หก พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ห้า เทศกาลปัสกา บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก ในครั้งนั้น หลังจากโต้เถียงกันมากแล้ว เปโตรลุกขึ้นกล่าวแก่ที่ประชุม เปโตรกล่าวว่า พี่น้องทั้งหลาย ท่านรู้แล้วว่าตั้งแต่แรกเริ่ม พระเจ้าทรงเลือกสรรข้าพเจ้าในหมู่ท่านทั้งหลายเพื่อให้คนต่างศาสนาได้ฟังพระวาจาที่เป็นข่าวดีจากปากของข้าพเจ้า และมีความเชื่อ พระเจ้าผู้ทรงล่วงรู้จิตใจ ทรงเป็นพยานยืนยันแก่คนต่างศาสนา โดยประทานพระจิตเจ้าให้เขา เหมือนกับที่ประทานให้พวกเรา พระองค์มิได้ทรงลำเอียง แต่ทรงชำระจิตใจของเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความเชื่อ บัดนี้ทำไมท่านทั้งหลายจึงทดลองพระเจ้านำแอกที่ทั้งบรรพบุรุษของเรา และพวกเราแบกไม่ไหว มาวางบนคอของบรรดาศิษย์ เราเชื่อว่าเราได้รับความรอดพ้นอาศัยพระหรรษทานของพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า เช่นเดียวกับคนต่างศาสนาด้วย ทุกคนในที่ประชุมนิ่งเงียบ ฟังบานาบัสกับเปาโล เล่าเรื่องเครื่องหมายอัศจรรย์ และปาฏิหาริย์ที่พระเจ้าทรงกระทำในหมู่คนต่างศาสนาโดยผ่านตน เมื่อทั้งสองคนเล่าจบแล้ว ยากอบจึงพูดว่า พี่น้องทั้งหลาย จงฟังข้าพเจ้าเถิด ซิโมนเล่าแล้วว่า ตั้งแต่แรก พระเจ้าทรงพระกรุณา เลือกสรรประชากรชาติหนึ่งจากนานาชาติ ให้เป็นประชากรของพระองค์ การกระทำเช่นนี้สอดคล้องกับถ้อยคำของบรรดาประกาศก ตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า หลังจากนี้เราจะกลับมา และจะซ่อมแซมกระโจมที่พังลงของกษัตริย์ดาวิด จะซ่อมแซมสิ่งปรักหักพังของกระโจมนี้ และจะตั้งใหม่ให้ตรง เพื่อให้มนุษย์อื่นๆ แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า พร้อมกับนานาชาติที่เราเรียกว่าเป็นของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสเช่นนี้ และทรงกระทำสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นที่รู้กันตลอดมาแล้ว ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงเห็นว่าไม่ควรก่อความยุ่งยากแก่คนต่างศาสนาที่กลับใจมาหาพระเจ้า ควรเขียนจดหมายไปบอกเขา ให้งดเว้นการกินเนื้อสัตว์ที่ถวายแก่รูปเคารพแล้ว ให้งดเว้นการแต่งงานที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และงดเว้นการกินเลือดและเนื้อสัตว์ที่ถูกรัดคอให้ตาย กฎเหล่านี้ของโมเสสเป็นที่รู้จักกันทั่วทุกเมือง ตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว เพราะมีผู้ประกาศในศาลาธรรมทุกวันสะบาโต พระวรสารบุญยร เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า พระบิดาของเราทรงรักเราอย่างไร เราก็รักท่านทั้งหลายอย่างนั้น จงดำรงอยู่ในความรักของเราเถิด ถ้าท่านปฏิบัติตามบทบัญญัติของเรา ท่านก็จะดำรงอยู่ในความรักของเรา เหมือนกับที่เราปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระบิดาของเรา และดำรงอยู่ในความรักของพระองค์ เราบอกเรื่องเหล่านี้แก่ท่านทั้งหลายแล้ว เพื่อให้ความยินดีของเราอยู่กับท่าน และความยินดีของท่านจะสมบูรณ์ ข้อคิด เราไม่จำเป็นต้องเข้าสุนัตเหมือนชาวยิว ขอเพียงเราปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระเยซูเจ้า เราก็จะดำรงอยู่ในความรักของพระองค์ แม้การดำเนินชีวิตตามบทบัญญัติของพระองค์ จะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่เราไม่ยินดีดอกหรือที่ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องและควรทำ เราไม่ยินดีดอกหรือที่ได้รักและได้ให้ ซึ่งเท่ากับว่าเราพอแล้ว เราสุขแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น เราไม่ยินดีมากขึ้นไปอีกหรือ ในเมื่อพระองค์ตรัสว่า ความยินดีในโลกหน้าของเราจะสมบูรณ์ยิ่งกว่านี้ ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบเอ็ด